นะคะ มาดูกระเทียมเจียวนะคะ น้ำมันทอดหนังไก่นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่แพ้น้ำมันหมูเลยค่ะ น้ำมันหนังไก่นะคะ นี่เลยนะคะ เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูเนาะ ก็เอาน้ำมันที่ทอดหนังไก่แล้วนะคะ ก็มาเจียวเป็นน้ำมันอ่าน้ำมันเอ่อเจียวนะคะ เจียวกระเทียมเนาะ เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ นี่นะคะ เหลืองๆเลยนะคะ จะได้ที่แล้วนะคะ เนาะ นี่นะคะ ได้ที่แล้วเนาะ นี่นะคะ กระเทียมเจียวน้ำมันหนังไก่นะคะ ลองเพื่อนลองทำดูนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ หอมนะคะ ไม่แพ้น้ำมันหมูเลยนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ